กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ในช่วงนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจจะมาอัปเดตกันเช่นเคย วันนี้มีอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ
สื่อสากลเผยแนวคิดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 33 หรือ Motor Expo 2016 เชื่อมโลก เชื่อมคน ยานยนต์อัจฉริยะ ตอบรับกับยุคยานยนต์ไร้คนขับ ขวัญชัยประภัสร์พงษ์ประธานบริษัทสื่อสากลจำกัด และประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 33 พูดถึงความเป็นมาของแนวคิดปีนี้ว่า โลกกำลังก้าวสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกวาระหนึ่ง นั่นคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่ 4 หรืออุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งจะมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ตมาใช้ในโรงงาน เพื่อเชื่อมต่อความต้องการของผู้บริโภคเข้ากับกระบวนการผลิต ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้ตรงตามความต้องการของตลาดมากขึ้น ขณะเดียวกันสินค้าหลายประเภทสามารถเชื่อมต่อกับผู้ใช้ผ่านสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก และแท็บเล็ตได้ตลอดเวลา ยานยนต์ยุคปัจจุบันนับเป็นตัวอย่างของสินค้าในยุคอุตสาหกรรม 4.0 เพราะมีระบบเชื่อมต่อระหว่างคนกับรถยนต์อันล้ำสมัย สามารถใช้งานและควบคุมระบบต่างๆได้ด้วยการพูด หรือสัมผัสหน้าจอ Smart Front End ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน หรือสั่งการผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อด้วยเทคโนโลยี CarPlay และ Android Auto ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะปัจจุบันของรถ เตือนการโจรกรรม วิเคราะห์ความผิดปกติของเครื่องยนต์ อีกทั้งยังมีระบบเชื่อมต่อรถและคนกับโลกภายนอก ที่เห็นได้ชัดก็คือระบบนำทางและระบบค้นหาตำแหน่งที่ต้องทำงานร่วมกับดาวเทียม สาเหตุหนึ่งที่เทคโนโลยีของระบบเชื่อมต่อระหว่างรถกับคน และโลกภายนอกได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมันคือปัจจัยแห่งความสำเร็จของยานยนต์อัตโนมัติ หรือยานยนต์ไร้คนขับ ซึ่งเป็นเป้าหมายของผู้ผลิตทั้งรายเก่าและรายใหม่นั่นเอง คุณสมบัติสำคัญที่สุดของยานยนต์ไร้คนขับคือ ต้องสามารถนำพาผู้โดยสารไปถึงที่หมายได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย รวมทั้งต้องใช้เส้นทางร่วมกับยานยนต์ทั่วไปได้โดยไม่สร้างปัญหา ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยานยนต์ไร้คนขับของผู้ผลิตหลายราย ได้รับการทดสอบและทดลองใช้งานจริง จนประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งหมายความว่าอีกไม่นานเกินรอ เราจะมีโอกาสได้สัมผัสกับยานยนต์อัจฉริยะ ซึ่งเพียบพร้อมด้วยสุดยอดเทคโนโลยี ที่จะทำให้รถ คน และโลกเชื่อมต่อถึงกันโดยสมบูรณ์ ดังนั้นเพื่อเชิญชวนให้ผู้ผลิตจัดแสดงยานยนต์ปัจจุบัน และอนาคตที่บรรจุระบบเชื่อมต่ออันน่าทึ่ง รวมถึงต้อนรับการมาของยุคยานยนต์ไร้คนขับ และอุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งเทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ตจะมีบทบาทสำคัญยิ่ง จึงจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 33 ขึ้น ภายใต้แนวคิด เชื่อมโลก เชื่อมคน ยานยนต์อัจฉริยะ หรือ Connect the World Connect People Smart Vehicles chevrolet เซลประเทศไทยมอบข้อเสนอสุดพิเศษเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วยอั่งเปา 3 ต่อสำหรับลูกค้าที่ต้องการจับจองและออกรถ chevrolet ทุกรุ่นตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้อั่งเปาต่อที่ 1 ส่วนลดเงินสดมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท รับอั่งเปาส่วนลดเงินสดมูลค่า 20,000 บาทสำหรับรถ chevrolet ดังนี้ อั่งเปาต่อที่ 2 นำรถเก่าทุกยี่ห้อมาเปลี่ยนเป็น chevrolet คันใหม่ รับส่วนลดเพิ่มจากราคาประเมินมูลค่าสูงสุด 50,000 บาท นำรถเก่าทุกยี่ห้อมาเปลี่ยนเป็น chevrolet คันใหม่ รับส่วนลดเพิ่มจากราคาประเมินมูลค่า 50,000 บาทสำหรับรถ chevrolet ดังนี้ อั่งเปาต่อที่ 3 ดอกเบี้ยต่ำสุด 0.49% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 โดยมีเงื่อนไขดังนี้ นอกจากแคมเปญอั่งเปา 3 ต่อแล้ว chevrolet ยังต่อเวลาโปรโมชั่นสำหรับรถแคปติว่าราคาพิเศษถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ดังนี้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาเข้าชมที่ www.chevrolet.co.th และโชว์รูม chevrolet ทั่วประเทศ
ทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันนะคะในช่วงของ Motoring Update นะคะผ่านไปแป๊บเดียวเวลาของรายการหมดลงอีกแล้วนะคะ เช่นเคยคุณผู้ชมสามารถจะติชมรายการฝากประเด็นคำถามหรือจะร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมแจกของรางวัลของเราซึ่งมีเป็นประจำเกือบทุกสัปดาห์นะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะทาง Facebook Fanpage www.facebook.com /motoringonair นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นกิจกรรมการร่วมสนุกก็ไลค์กับแชร์ภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมามีการจับฉลากแล้วก็มามอบรางวัลให้กับแฟนๆรายการของเราแบบนี้เป็นประจำนะคะ นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะ อีกช่องทางที่น่าสนใจ แล้วก็รายการอื่นๆของ News One ได้ทาง www.youtube.com/astvmanagervideo นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามได้ หรือว่าจริงๆแล้ว search ไปที่ YouTube แล้วก็ motoring onair
ครับ
นะคะ บางทีช่วงของการ test รถต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วมีการ search บ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามีโอกาสที่คุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการทักทายดิฉันมาเหมือนกัน
อืม
นะคะบอกว่าบางทีจะหาดูรถรุ่นโน้นรุ่นนี้รุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอหน้าคุณโก้ของดิฉันดิฉันก็จะหืออือหืออือเพราะว่าเป็นช่วงแบบ test รถไงก็จะเป็นช่วงที่คุณจะพูดเยอะสุดไง
ฮะ
เขาก็จะแบบรู้ว่าเอ้ยรถรุ่นนี้ในทัศนะอะไรอย่างเงี้ยไปลองมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
อ่า ครับ อืม
ก็ฝากกันเอาไว้ก็แล้วกัน ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ ช่วงนี้ตรุษจีนซินเจียยูอีซินนี้พูดชัยคุณผู้ชมก็แล้วกันให้คุณผู้ชมมีความสุขนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะคุณผู้ชมเชื้อสายจีนนะคะ ก็มีความสุขในช่วงของเทศกาลปีใหม่คนจีนด้วยกันละกันค่ะอ่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ